คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่วง Book Club นะครับ วันนี้ผมภิมุข สิมะโรจน์ทำหน้าที่พิธีกรพูดคุยกับท่านนักเขียนนะครับ ที่เป็นเจ้าของผลงานน่ารักน่ารักนะครับ วันนี้เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับมุมมองนะครับ ในเรื่องพฤติกรรมมนุษย์ แต่ว่าไม่ใช่ผ่านสายตาของมนุษย์อย่างพวกเรานะครับ แต่ผ่านสายตาสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงและมีความน่ารัก ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะเป็นแฟนหรือว่าเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็คือแมวนั่นเองนะครับ แล้วก็ผลงานของนักเขียนท่านนี้เป็นนักเขียนรุ่นใหม่นะครับ มีผลงานมาแล้ว2เล่มนะครับ แต่ว่าเขียนบทความมามากมาย แล้วก็ผมเองเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมได้พูดคุยกับ ท่านนักเขียนท่านนี้เลยนะครับ คุณมีน พงษ์ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ คุณมีนครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมีน พงษ์ไพบูลย์นี่เป็น นามปากกานะครับ
เป็นนามปากกา
แต่ชื่อจริงๆแล้วอยากให้คุณมีนแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
ชื่อปรีอ่ะ ชื่อปรียนันทนา พงษ์ไพบูลย์ค่ะ
ปรียนันทนาพงษ์ไพบูลย์นะครับ
ค่ะ
นามสกุลหลายท่านคุ้นมากเลยเพราะเป็นนักเขียนนะครับ เป็นญาติกับคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ค่ะ ใช่ เป็นหลานค่ะค่ะ
เป็นหลานใช่ไหมโอ้โหแสดงว่ามีอยู่ในสายเลือดพอสมควรเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> เอ๊ะเป็นมายังไงฮะถึงมาเขียนเรื่องแมวนะครับ เล่มแรกเป็นคนรักแมวก่อน
ใช่
นะฮะแล้วมาเล่มที่เราจะคุยกันนี่คือแมวมอง
ค่ะ
นะครับ ประวัติความเป็นมาของชีวิตกับแมวยังไงเอ่ยของคุณมีน
จริงๆอยู่ในบ้านที่เลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กอะนะคะ
ครับ
ก็จะมีแมวด้วยทั้งแมวทั้งหมา แต่ว่าก็คือช่วงหลังเนี่ยจะรู้สึก ประทับใจและ
แมวมากกว่า
ใช่แมวมากกว่าเพราะว่ามันน่ารักแล้วก็มัน
เดี๋ยวมีคนเขียนหนังสือเรื่องสุนัขมองเข้ามา <laughs> เหมือนกัน
<chuckles>
แล้วจริงๆตอนนี้เนี่ยก็คุณมีนก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วใช่ไหมฮะมีความผูกพันกับเขานะครับ
เลี้ยงค่ะเลี้ยง
ซึ่งผมเห็นคนรักแมวเยอะแยะเลยก็คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่าการเลี้ยงทั่วไปใช่ไหมสื่อสารกันได้อะไรกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ อืมมันจะมีความเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
สูง
เราคุยเล่มแรกนิดนึงก่อนนะครับก่อนจะมาถึงเล่มปัจจุบันเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยเขียนเป็นบทความ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามารวบรวมเป็นเล่มชื่อคนรักแมวใช่ไหมฮะจริงๆในนี้ต้องการสื่อสารอะไรให้กับไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักแมวอ่านใช่ไหมฮะคนทั่วไปก็อ่านได้นะ
ใช่ ใช่จริงๆเป็นการนำเสนอมุมมองความรัก
ครับ
แต่ว่าเราจะใช้แมวมาเป็นเปรียบพฤติกรรมเปรียบเทียบพัฒนาการของแมว
ครับ
เปรียบเทียบกับพัฒนาการของความรัก
ครับอ๋อคือผมดูในบทแรกในเรื่องการเติบโต
ค่ะ
ก็มีตั้งวัยตัวเล็กๆของเขาจนเขาโตเนี่ยก็เหมือนความรัก
ใช่ เหมือนคู่รักที
งั้นคุณมีล่องเปรียบเทียบให้ฟังนิดนึงนะเป็นยังไงเอ่ย
เริ่ม <chuckles> ก็อย่างแมวเนี่ยลูกแมวเนี่ยเขาก็จะเริ่มฝึกการใช้ชีวิต
ครับ
โดยที่มีแม่เขาเป็นสอนใช่ไหมคะช่วงแรกๆฝึกปีนต้นไม้ฝึกล่าเหยื่อฝึกหา
ครับ
หนูวิ่งอะไรของเขาไป
ครับ
ก็เหมือนกับคู่รักที่เริ่มคบกัน ก็จะมีพัฒนาการในช่วงแรกๆที่เป็นการเป็นแฟนการไปดูหนังกินข้าวชีวิตก็จะโลกสวยอะค่ะ
อืม อืมเหมือนแมวช่วงแรก
ก็จะ ใช่ก็ตื่นเต้นชีวิตก็จะตื่นเต้น
ๆแล้วตอนหลังเป็นไงฮะ
ตอนหลังก็จะมีพัฒนาการไปเรื่อยๆแล้วแต่คู่
<laughs> อ๋อนะฮะแต่บางคู่ยังตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆก็มีนะฮะอ่ะเรามาดูเล่มปัจจุบันกันแมวมอง
ใช่ ใช่
เป็นยังไงครับแมวมองแมวมองนี่คนก็มาใช้ศัพท์ทับศัพท์ไปใช้เวลาเราดูดาราหาคนไปเล่นหนังอะไรเงี้ยเป็นแมวมอง
ใช่เป็น โมเดลลิ่งไป
แสดงว่าแววตาแมวนี่ต้องมีอะไรบางอย่างก็ถึงก็มาใช้ศัพท์ทางนี้ถูกไหมฮะ
ใช่
เป็นยังไงครับอยากให้คุณมีนเล่าย่อๆนิดนึงในหนังสือเล่มใหม่ผลงานล่าสุดของคุณมีนครับ
แมวมองนี่เริ่มจาก ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบ ช่างติอะค่ะพูดง่ายๆชอบ
ครับ คุณมีนเป็นคนช่างติ
เห็นอะไรแล้วจะบ่นแต่ว่าไม่ได้บ่น
ครับ ครับ
คือไม่ได้บ่นคนอาจจะเป็นการบ่นพฤติกรรม
ฮะ
มนุษย์ในสังคมเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงสื่อออกมาให้คนรู้สึกว่าเรื่องที่เราอยากจะสื่อเนี่ย มัน มีอะไรอยู่ในนั้นแต่ว่าไม่ให้ซีเรียสมากนักก็เลยใช้แมวเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่อง
แมวทั้งหมดในเนี้ยสี่ตัว
ใช่
เป็นเพื่อนกันอยู่ในบ้านคุณมีนเองป่ะฮะ
มีแมวจริงๆเนี่ย2ตัวที่เป็นตัวจริง
สองตัว แล้วมีแมวไม่จริงด้วย
มีแมวไม่จริงคือจินตนาการขึ้นมาว่าเป็นแก๊งของเขาเขาจะไปคุยกัน
อ๋อ
คือแมว2ตัวที่อยู่ในบ้านเนี่ยเราก็จินตนาการว่า
อืม อืม
จริงๆแล้วเขาฟังเรารู้เรื่อง
ครับ
เขาเข้าใจมนุษย์เขาก็จะได้ยินสิ่งที่เราพูดเราบ่นหรือเขาอาจจะเห็น
อืม ครับ
คนทำอะไรแล้วเขารู้สึกไม่ชอบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปคุยกันไปบ่นว่าเอ๊ะทำไม
อืม อืม
คนเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ย
อืมแมวคุยกันบ่นกัน
แล้วทำไมคนถึงไม่ทำอย่างนี้นี่คือเราใช้แมวค่ะแทนที่จะเป็น
แต่จริงๆเป็นแมวหรือเป็นคุณมีนที่ <laughs> จริงๆเป็นคุณมีน
จริงๆ เป็นคน
แมวก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะเราก็
จริงๆเขาอาจจะคิดก็ได้เราก็ไม่รู้
ไม่รู้หรือเขาอาจจะบ่นมากกว่าเราอีกใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมีหลายหลายสิ่งน่าสนใจเพราะว่าคุณมีนเนี่ยใช้จินตนาการที่เป็นแมวใช่ไหมฮะมองจุดนั้นจุดนี้แต่ว่ามันก็สะท้อนปัญหาของสังคมจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่ มนุษย์บางทีเนี่ยมองข้ามนะครับมีทั้งเรื่องทรัพยากรทั้งเรื่องล่าสัตว์เรื่องอะไรเต็มไปหมดไม่ใช่ว่าแมวคุยกันเห็นแต่ของในบ้านไม่ใช่นะแต่ที่เป็น่สิ่งทั่วๆโลกที่อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ ใช่ ไม่ใช ใช่
มีไฮไลท์ที่คิดว่า เป็นจุดที่อยากจะ ที่เป็นแมวมองออกมาเนี่ยแล้วอยากให้สังคมได้รับรู้รับทราบไหมว่าสิ่งที่คุณมีนคิดว่า แมวไปเห็นหรือคุณมีนไปเห็นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยากกระตุ้นหรือว่าให้ข้อคิดสังคมเนี่ย เป็นยังไงเอ่ยให้คุณมีนลองพูดตรงนี้นิดนึงครับ
จริงๆก็ จริงๆก็มีหลายๆ
ครับ
หลายๆบทเลยนะคะเกือบจะทุกบทอะที่อยากจะสื่อแต่ว่าอย่างอยากจะ บอกอย่างตอนแรกรู้สึกจะเป็นชื่อ
ครับ เมื่อแมวอยากบอกนะไม่อยากพูด
ใช่แมว ตอนนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวจริงๆมีงานปาร์ตี้
อืม
ของ ตำรวจ
อืม
ที่ซึ่งอยู่หลังบ้าน
อืมอืมอืม
จริงๆ ซึ่งเขาจัดเสียงดังมากแล้วเราพยายามจะแก้ปัญหาโดยการโทรไปที่สถานีตำรวจ
อืม อืม อืม
ซึ่งเขาก็ไม่สามารถจัดการอะไรได้ทั้งๆที่ตรงนั้นเป็นหน่วยงานเป็นสถานที่ของเขาเอง
อืม อ๋อ อ๋อครับ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมไม่มีการควบคุมหรือจัดการอะไรทำไมโยนกันได้แต่โยนกันไปโยนกันมา
อืมอืม อืมอืม
ทำไม
นี่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัว
เรื่องจริงใช่
ที่สะท้อนว่าเรื่องจริงด้วยใกล้ตัวด้วยว่าเนี่ยบางทีคนที่มีหน้าที่ควบคุมแท้ๆกับ
ใช่
ทำเองแล้วก็พอเราร้องเรียนไปก็ไม่ได้มีผลอะไร
กลับทำเองใช่ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย
อ๋ออันนี้สงสัยคุณมีแล้วไม่ใช่แมวนะ
ใช่แต่ก็คือแมวเขาก็
<laughs> เพราะแมวก็เดือดร้อนด้วยนะเวลาเสียงดัง
แมวก็อยู่ในบ้านแมวก็เสียงดังแมวก็ได้ยิน
แมวอาจจะบ่นหนักกว่าเราอีก
ใช่
แล้วก็ยังมีเรื่องหลายๆเรื่องนะครับเรื่องโรงเรียนแมวก็มี นะฮะเป็นยังไงเอ่ยโรงเรียนแมว
โรงเรียนแมว โรงเรียนแมวนี่ พูดถึงเด็กที่ เรียนพิเศษ
ครับ
ว่าทำไมยุคนี้เด็กถึงจะเรียนเด็กชอบไปเรียนพิเศษกันมาก
อืม
แมวก็จะบ่นว่า ทำไมในโรงเรียนเขาสอนไม่ดีเหรอหรือยังไงอะไรแบบเนี้ยอืม
ทำไมจะต้องไปพึ่ง
ใช่
สิ่งที่มันอยู่นอกโรงเรียนหลักสูตรที่จัดให้ก็ดีอยู่แล้วเรื่องนี้พูดคุยกันเยอะนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
เด็กเนี่ยก็เรียนหรือแข่งขันกันมากเกินไปไม่เรียนรู้ในสิ่งที่ควรจะเรียนเรื่องอื่นบ้างบางทีก็ไปเรียนตรงนั้นแทน
ใช่ ใช่ แมวก็เลยใช่แมวก็เลยบอกว่าจริงๆแมวไม่เห็นต้องเข้าโรงเรียนเลย
อ๋อก็ยังสามารถ
ใช่
มา
ก็ใช้ชีวิตได้
ใช้ชีวิตได้นะครับ
แล้วก็จะมีเรื่อง การขึ้นรถไฟฟ้า
ครับเอาแมวขึ้นรถไฟฟ้าด้วยเอาคุณมีนขึ้น
ไม่ใช่แมวเขาได้ยิน
แมวได้ยินด้วย
เขาได้ยินอีกแล้วเขาได้ยินเราบ่นเขาก็เลยไปคุยกันว่า
ครับ ฮะ ว่ายังไงฮะ
ทำไมคนไทย มีของทันสมัยแต่ทำตัวเหมือนกับ ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อาทิเช่น
อาทิเช่นเวลาเข้าออกรถไฟฟ้า
ครับร้านแน่นๆนะครับเบียดๆเยอะ
ใช่ใช่ยืนรออยู่เนี่ยพอดี รถมาจอดที่สถานี
ๆครับ
ทำไมไม่รอให้คนข้างในออกมาก่อนทำไมจะต้องพุ่งตัวเข้าไปทันที
ครับ อ๋อเหมือนลิฟต์เลยใช่ไหมฮะจริงเปิดแล้วตามหลักเนี่ยต้องให้คนในออกมาก่อนคนนอกค่อยเข้าไป
อืม ใช่ ซึ่ง ใช่ ลูกศรก็มีบอก
เออของเราลุยเลย
ซึ่งจริงๆแล้วซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือรถเขาก็ไม่ได้หนีเขาก็ไม่ได้วิ่ง
อืม อืม
วิ่งไปเลยเขาก็รอให้ผู้โดยสารขึ้นก่อนแล้วถึงจะออกไป
อืม อืมอืม จริงๆให้ออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปใหม่เนี่ยเร็วกว่านะแต่ถ้าสวนกันเนี่ยนะใช้เวลานานพอสมควร
ใช่ใช่ ใช่ ซึ่งมันนานแล้วแต่
เออ
ถึงพูดถึงทุกวันนี้คนไทยก็ยัง
อ๋อ โอ้โหเรื่องนี้แมวก็บ่นเหมือนกันนะ
เป็นอยู่
โอ้โอเคครับ <laughs> น่าสนใจทุกครั้งเราจะมีการให้หนังสือกับท่านผู้ชมผู้โชคดีวันนี้ก็จะแจกหนังสือแมวมองของคุณมีน
<chuckles>
พงษ์ไพบูลย์3เล่มนะครับก็พิมพ์คำว่าแมวแล้วกันนะคุณมีนนะครับพิมพ์คำว่าแมวง่ายๆนะครับแล้วก็ส่งมาที่
ได้
saturdaytalk@hotmail.com นะครับหรือถ้าเป็น SMS ก็ 4221980 ตรงนี้ก็จะได้รับผลงานแมวมองนะครับเล่มล่าสุดของคุณมีน พงษ์ไพบูลย์ ท่านละ1เล่มนะครับก็3เล่มวันนี้ต้องขอบคุณคุณมีนมากเลยนะครับก็ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นตลอดรายการเลยนะครับก็ขอบคุณมากที่อุตส่าห์มาเล่าเกร็ดดีๆเกี่ยวกับแมวให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ท่านผู้ชมคงจะไปหาอ่านตามร้านหนังสือเพิ่มเติมเอานะครับขอบคุณมากครับคุณมีนครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ